นมัสการครับ
จ้า จ้า
ครับ อ่า เป็นไดปูว่างไปครับผมว่าจะขอแนวทางกับปู
เอ อว่างแล้วว่างแล้วผู้ขาว่างแล้วล่ะครับ
งวดมิ งวดเมื่อกี้นี่เขาเต็มเต็มแล้วเนาะปูเนาะ
จ้าจ้า
ใช่เนาะหลักฐานเดี๋ยวผมเอาหลักฐานมา เอฟ ซี เบิ่งกัน
เออเออ
ปูได้ไปครับงวดนี่
ได้แล้วได้แล้วได้ตั้งแต่มือแรกพุ่นละเพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณซื่อๆเด่น
โอ้เป็นเรียกคำนวณบ่ปู
ว่าไง จ้ามันเป็นเลขคำนวณซื่อๆเป็นเลขกันที่หลวงปู่หลวงตาเพิ่นเอาให้จังซี่นะ
ครับผม
เพิ่นเป็นเป็นเลขคำนวณคำหยังซื่อนี่ละ
งวดที่แล้วมันเป็นเลขในตารางเนาะปูเนาะ
เออมันเป็นเลขในในตารางเงินเจ้าในในตารางบ่
อ่าเอาเลขในตารางคือเก่าล่ะปูเพราะว่า
เดี๋ยว
อ่านี่งวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วปูให้ในตารางมันมีสามมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งมีแปดแต่ว่าปูเด่นเจ็ดเนาะปูเนาะ
เดี๋ยวได้ เออ เออแม่น
ปูให้ให้บนล่าง เด่นเจ็ดกับเขาที่เจ็ดศูนย์เนาะปูเนาะเขาเต็มเต็มเลยเห็นบ่นี่เอางวดงวดนี้ปูให้มาตัวไหนครับผมเดี๋ยวผมเขียนก่อน
จ้า จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวปูวันวันที่วันที่สิบหกเนาะปูเนาะ
จ้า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 
สิบหกพฤศจิกายน
อัน
หก
แบบเลขเลขในตารางกับเลขนั้นบ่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 คือกันนี่
บ่คือกันบ่เอาเป็นเอาเป็นสองคลิปก็ได้ปู
เออแม่น
เอาเอาอันซั่น
ปู่โคราช
จ้าปูปูมันเสื่อมก็ได้เด้อ
บ่ใส่ฉายานี้แล้ว
อ๋อวัดเชื่อมบ่ปูเพราะว่าผมได้
บ่ใส่
จ้า
ลงไปโคราชแล้วแหม
อือคน
เออเอาลงไปนั่นก็ลงไปอันแต่ว่าผู้ขาก็อยู่บ้านเสื่อมล่ะบ้านเสื่อมบ้านฟอไร่พุทธวิสัยนั่นล่ะ
ไปลงมานี่แล้ว
ครับผม
เอาเอาเอาในตารางก่อนเนาะเอาเอาจ้าเอา
ครับ ครับผม ตัวไหนปู
เอาให้พ่อไปจับบ่เด้อ
ครับ
เอาแปด
แปด
ห้า
ห้า
สอง
สองครับผม
เก้า
เก้า
หกสาม
หกจะสามปูเด่นตัวไหนครับ
ผู้ขาเน้นแปดเด้อ
เน้นแปดป่ะครับผม
จ้าเออบัดบัดนี้อีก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 สูตรหนึ่งยังสี่ได้บาทนี่
เน้นแปดจับคู่คือเก่าบ่ได้
อีกอีกอีกสูตรอีกสูตรหนึ่ง
จ้าอีกสูตรหนึ่งมันเป็นแปดวิ่งแปด
เดี๋ยวปูเดี๋ยว เอาสูตรนี้ สูตรนี้
เลขในตาราง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตารางเนาะปูเนาะ
สูตรนี้มันมีหา จ้าสูตรนี้มันมีหาหาคู่หนึ่งพ่อไงนี่สูตรสูตรผู้ขาเสียวให้อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดเปิดเป็นคลิปไหมปู
จ้าจ้า
ครับผมมาดูกันนะครับพี่น้องชมอ่ะวันก่อนปูไห่มาปู่โคราชนะเรื่องหลักฐานกันพี่น้องชม หลักฐานย้อนหลังกันคือเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมปู่โคราชนะครับผม ให้เด่นที่เจ็ดนะเรียกในตารางมันมีหกตัวนะพี่น้องชมเนาะงวดที่แล้วก็มีสามมีศูนย์มีเจ็ดมีสี่มีหนึ่งมีแปดนะครับผมปูให้เด่นที่เจ็ดกันนะครับผมอ่าให้วิ่งเจ็ดบนล่างอ่างวดที่แล้วนะครับผมเขาทั้งเลขวิ่งเจ็ดล่าง จับคู่เจ็ดล่างนะฮะให้แอดจับคู่ให้อ่าท่านผู้ชมนะครับผมงวดที่แล้วแอดก็จับคู่ให้มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแปดสี่คู่นะครับผมงวดนี้ปูก็ให้ให้แอดจับคู่ให้อีกนะครับผมให้จับคู่ให้อีกคือเก่าแต่ว่าแอดจะจับถือหรือไม่นั้น เอฟ ซี ก็อ่าช่วยๆกันพี่น้องชมนะถ้าบ่ชอบก็จับมาในตารางก็ได้ส่งงวดที่แล้วหั่น แอดจับคู่ให้ถือเพลงเลยพี่น้องชมเนาะเจ็ดศูนย์ล่างเต็มๆกันครับพี่น้องนี่คือหลักฐาน อ่าหลักฐานงวดที่แล้วถ้า เอฟ ซี ท่านใดอ่ายังไม่เข้าใจก็ให้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้พี่น้องชมอ่ามีหลักฐานในคลิปด้วยนะพี่น้องชมเนาะหลักฐานดูคลิปย้อนหลังของงวดที่ผ่านมากันนะครับผมเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปไปเบิ่งก็ได้พี่น้องชมเอางวดนี้มาตามกันต่อพี่น้องชมว่าแอดจะจับคู่ให้ตัวใดกันกับ ปู่โคราชกันพี่น้องชมเนาะ อ่ะปู่โคราช ให้วิ่งแปดงวดนี้นะครับผม วิ่งบนล่างนะครับผมในแอดจะวิ่งบนล่างให้ วิ่ง บน ล่าง นะครับผมวิ่งบนล่างกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ วิ่งบนล่างปูก็ให้วิ่งที่ แปดนะครับผม แปดเม็ดเดียวแข็งๆขึ้นกันนะครับผม นี่ครับ แปดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ให้วิ่งแปดนะครับ นี่ครับครับผม เอาทีนี้มาเบิ่งเลขในตารางกันนะครับผม เอฟ ซี เอฟ ซี จะจับอ่า จับ ก้อนแอดก็ได้พี่น้องชมอ่าจับเอาในนี่ก็ได้พี่น้องอาจจะจับแปดห้าแปดสองแปดเก้าแปดหกอีหยังก็แล้วแต่นะครับผมให้ เอฟ ซี จับออกก็ได้ ถ้า เดี๋ยวอาจจะจับให้นะครับผมเพราะว่างวดนี้ อ่ะงวดนี้จะมีเลขที่บ่น่าลงทุนก็มีในนี้นะครับพี่น้องเนาะ จะมีเลขที่ไม่น่าลงทุนจะมีอยู่หนึ่งตัวแอดจะแอดจะบ่จับมาให้ในนี้นะพี่น้องชมเนาะเพราะว่าเลขงวดนี้ อาจจะบ่มานะครับผม ตัวที่จะมานะครับผม อ่ะตัวที่จะมาจับคู่นะครับผม อ่ะจับคู่คืองวดที่แล้วหันจับคู่ให้สี่คู่งวดนี้อาจจะจับให้สี่คู่เดี๋ยวนั้น เอฟ ซี จับเอาเองได้อพี่น้องเด้อ อ่านะครับผม งวดนี้ มีแปด อ่าแปดสองนะครับผม อ่าแปดสองนะครับผม แปดสองเอามาแปดหกนะครับผม แปดหก นะครับ งวดนี้ อ่า อาจจะ อาจจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยงวดที่แล้วมาหลักสิบนะครับเนาะงวดนี้ให้เป็นหลักสิบคือกันแปดสองแปดหก อ่ะงวดนี้ เลขจะสูงหรือต่ำหันกับว่าทราบคือกันเอาแอดจะจับคู่ให้อีกนะครับผม เอาแปด สามนะครับผมแปดสามงวดที่แล้ว เอฟ ซี ก็คงจะจุกกันนิดนึง อ่ะงวดนี้บ่จุกกันแน่พี่น้องชม อ่ะเอาอีกคู่หนึ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอีกคู่หนึ่งก็ได้มี แปดสองแปดสามแปดหกแล้วครับพี่น้องคือสามตัวแล้วเอาแปดเก้านะฮะแปดเก้าเก้าแปดคือแอดของแอดเนี่ยคือช่องแอดเนี่ยพี่น้องชมเนาะเอา เอาแปดเก้านะครับแปดเป็นหลักสิบกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ อ่ะจับคู่ให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แต่แอดบ่เน้นให้ให้ เอฟ ซี ไปเน้นเอาเด้อแต่ว่า ให้วิ่งแปดเม็ดเดียวว่าฉันปูว่าบนล่างกันนะครับผม แต่ส่วนมากนี่ ส่วนมากจะเน้นล่างกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เน้นล่างนะครับผม เน้นล่าง นี่ครับผม นะนะครับเน้นล่างกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ใส่ดอกจันให้พร้อม นะครับผม เอาฉะนั้นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมแคปหน้าจอไว้ เอาไว้ไปพิจารณาวิเคราะห์กันเด้อพี่น้องซี่ครับผม ซึ่งสายด่วนนะสายด่วนจากปู่โคราชกันนะพี่น้องชมเนาะ ปู่โคราชสายด่วนกันมาแล้วนะครับผมเลขในตาราง เอฟ ซี จะหรือ เอฟ ซี ท่านใดว่ามาหกหรือมาสามก็จับเอาในนี้ก็ได้พี่น้องชมหรือมาสองอ่าสองสามสองหกสองเก้าสองห้าอ่า เอฟ ซี จับเอาในนี้ก็ได้ถ้า เอฟ ซี แต่ว่าปูเพิ่นให้มาแปดนะครับผมงวดที่แล้วปูให้มาเจ็ดนะครับผมวันนี้ปูให้มาแปดให้แอดจับให้ เอฟ ซี เนี่ยว่าซั่นแอดก็ได้จับให้แปดสองแปดหกแปดสามแปดเก้านะครับผม จะผิดถือกะอย่าว่ากันนะพี่น้องชื่อนะเพราะว่าแอดในใจของแอดเท่านั้นคือชมชอบเนาะกับมมีเลขเรียกกับหลายตัวนะครับ พี่น้องจับกันในนี่ก็ได้ นะครับผม อ่าเพราะว่าปูให้เล่นแปดก็ต้องจับมาอย่างสี่นะพี่น้องชมเนาะเพราะว่า
แม่นอีหลี
เลขไม่น่าลงทุนเลขที่มาน้อยที่สุดเดินน้อยที่สุดคือห้า ห้าอาจจะดับนะครับพี่น้องแต่ว่าแอดเพชรเป็นเลขที่ลงทุนน้อยนะครับเลขมันอาจจะมางวดนี้นะพี่น้องชมเนาะ หรืออาจจะมาหรือมากับบ่เป็นหยังพี่น้องชม แปดห้าให้ เอฟ ซี จับบองสี่ก็ได้พี่น้องชมเนาะ อาจจะจับให้เบิดก็ได้แปดห้า นะครับผมแอดจับให้แค่สี่คู่เท่านั้นเอาค่ายคลิปคลิปไทยนี่ ก็ขอให้ เอฟ ซี เอาไปโชคๆหมานกันเด้อพี่น้องสำหรับงวดนี้อ่างวดวันที่สิบหก
บ้านเสริม
นะครับผม เน้นล่างกันนะครับอ่าบนล่างกับว่าเป็นหยังพี่น้องส้มกันไว้
เสริมจ้ะบ้านเสริม
นะครับผม ปู่โคราชนะครับไอ้คลิปนี้เป็นปู่โคราชเด้อผู้ชมเนาะ ขอให้โชคๆหมานกันอย่าเก็บอย่าจนทุกคนรวยๆกันได้พี่น้องเด้อวันที่ อ่า
เสริม
สิบหก นะครับสิบหกนี้
เสริมมัน เสริม
ขอให้เอฟ
บ้านเสริม
ซีทุกท่านจงโชคดีและร่ำรวยๆกันสู่ทุกคนเด้อพี่น้อง
บ้านเสริม
สวัสดีครับผม
อืมเอ้ย